แม่เจ้าแต้ม สองพัน รู้ชะตากรรมตัวเองทันใด สวัสดีครับคุณเน่งละโว สองพัน เลยเหรอ เฮ้ย จริงอ่ะ ท่านผู้ชมผมท่าทางไม่รอดแล้วว่ะ ดูท่าทางแล้ว ป่ะเล่นกันไหมครับ นี่ทำอะไรเนี่ย เดินมาแปลกๆนะเราเนี่ย ดันครับ ดันเลยครับ เฮ้ย ไม่สนใจด้วย ม้าเทียมนะครับ ดันครับ นี่จะมาทิ่มเราเหรอ แบบนั้นท่านผู้ชม อือหือ ดันแยง ดันขึ้นไปครับ ลอยเบี้ยเหรอครับ ไงดี อ่ะ ทิ่มขึ้นไปแล้วกัน จะได้ผูกขัด ติดติดขัดขัดกัน เขากินนะครับ ไปกินครับ เม็ดมาครับ เอาเม็ดไปรับครับ กินครับผม เนี่ย เอาเรือลงมาไหม เขาเลือกที่จะดันปิดนะครับ ไป เดี๋ยวผมขยับกุนหน่อยดีกว่า ขยับกุนเร็ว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  ไปโคนประจำตำแหน่งลบ เขาเดินอย่างนั้นเพื่อที่จะเอาม้าลงมานะท่านผู้ชม ผมรู้ตัวเลยเนี่ย ไปครับ ม้าเราไปบ้าง ไปครับกระเถิบนิดนึง เดี๋ยวเขาเอาเรือลงมาแน่เลย นั่นแน่ ไปครับ ผูกไว้ก่อน โอเค ไป จ่อมาครับ ทิ่มเลยดีไหมท่านผู้ชม ทิ่มเลยแล้วกันนะครับ มาถอยไหม มาถอย ทิ่มใส่เม็ดไปเลย กินตัวนั้นครับ เอาม้ากินครับ จับเบี้ยนั่นเอง เอาไงทิมเบี้ยไหม เกมตึงครับท่านผู้ชม เขาดันไปตัวนั้นเว้ย อือฮึ ไปครับโคนขึ้น รอให้เขากินเบี้ยด้านนู้นไปเลยแต่เขาคงไม่กินหรอกท่านผู้ชมผมรู้ มาเล่นตัวนี้เราแทน อือฮึ ลุกไปเลยครับผมเอาเบี้ยไง ไม่ยอมกินด้วยเห็นไหม ไม่ธรรมดานะเราเนี่ย ปะผูกไว้ก่อนแล้วกัน โดดมา อ๋อ จะกินตัวนี้ซินนะ แป๊บนะท่านผู้ชม นะผมถอยโคนลงมาผูกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอามาขึ้นไปนะครับ โดดมามันจะลุกเหรอ งั้นผมเอามาขึ้นไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะกินโคนไปเลยนะท่านผู้ชมเอาม้าฟันโคนเลยนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะครับ ไปครับ เฮ้ย กินครับผม ผิดพลาดเลยเขาเอาเรือมาแยงได้เอ้ยเอาโคนมาเลยเอาโคนมาแยงเราได้นะครับ ถอยลงมาครับ ผมก็จะเอาม้าฟันโคนแต่ไม่ทันว่ะ เขาเล่นเราก่อน เฮ้ย เรือมาแล้ว ถอยครับ เฮ้ย ผมเดินพลาดท่านผู้ชม ผมโดนม้าลุกแล้ว แย่แล้ว โดนม้าลุกซะแล้ว โอเค เขาไปกินตัวนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะต้องเอาเรือกินไม่ได้นะ เอาเรือกินโดน โดนลุกเลยนะ โดนลุกกินเลยนะครับ อ่ะ เราถอยมาตรงนี้ดีกว่า โอเค ขึ้นลำสินะ ไปครับ ปิด อุดไว้ก่อนดีกว่า ไม่ให้มาเขาลงมา อือฮึ กินโคนเลย ไม่ได้ว่ะ ไอตัวแยงมันมี เรือลำนี้เราก็ขึ้นไม่ได้ด้วย ถอยเลยแล้วกัน โอเค ถอยมาตามนี้แล้วกันนะครับ เอาไงโค้ดมาไหม อือฮึ ดันเบียบขึ้นไป อ่ะ มามาตานี้แล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่เรือมาตานี้ มาแม่งมาเลยเว้ย ปิดครับ อืม เอาเรือลงมาเว้ย อือฮึ ถ้าดันขึ้นไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูดิ มาจะมาไหม โคนมานะครับ อือฮึ เรือเราขาดนี่หว่าต่อเรือไปเลยแล้วกัน โอเค กินครับ เฮ้ย ตายว่ะ เรือ เรือเราตาย แย่แล้ว กินไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับ แพ้ว่ะท่านผู้ชม สู้ไม่ได้ อือฮึ กระเถิบนิดนึงดีมั้ยเนี่ย อ่ะม้วนนิดนึง เฮ้ย ผมเดินพลาดอีกแล้วเขาลุกกินม้าผมฟรี แพ้ว่ะ ยอมแพ้เลยดีกว่า น่าจะแพ้แล้วล่ะครับท่านผู้ชม โอเค อ่ะ มารีแมทไหม